คุยก็แบบโอ๊ย หงุดหงิดอยากกินอ่ะทุกคนคะในที่สุดนะคะเราก็ได้แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาหลังเลิกเรียนแล้วนะคะก็เราจะไปตามหานมเหนียวกับพี่สาวนะคะพี่สาวมารับเราแล้ว ก็คืออยากกินมากไปตามหากันนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่อัศวินนะคะก็ มาดูกันค่ะว่าเราจะเจอนมเหนียวไหมไม่เจอหรอก ทุกคนคะคือมันปิดเว้ยเราอยากกินเมนูนี้ที่มันมีนมเหนียวอ่ะ What the fuck
ไม่รู้หรอว่ามันเปิดวันไหนอะ
คือไม่รู้ไงก็แบบโหย
กินร้านอื่น
หงุดหงิด
ร้านอื่นร้านอื่น
เดี๋ยวเราไปหาร้านอื่นกินละกันนะคะ
ดูเสื้อก่อน
สรุปก็คือไม่เจอว่างั้นแหละน่าแล้วอีร้านนั้นอะ ร้านนั้นนะทุกคนที่มันอยู่แถวหลักเมืองก็ไม่ขายค่ะ ทุกคนคะคือเมื่อกี้เราก็ลองโทรหาใช่ปะแบบว่าร้านแบบว่าที่มันอยู่ใน Google นะว่านมเหนียวใกล้ฉันสุดท้ายเขาปิดกิจการทุกร้านทุกคน
สุดท้ายเขาปิดกิจการทุกร้านทุกคน
ที่อยากกินไงก็คือแบบไม่มีร้านไหนขายหรอ ทุกคนถ้าใครรู้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะว่าแบบมันมีร้านไหนบ้างนะ ถ้าใครไม่คอมเมนต์ก็ทักส่วนตัวมาได้นะ ทุกคนคะในที่สุดนะคะเราก็ได้แล้วโกโก้ไข่มุกนะคะก็ ช่างมันเถอะทุกคนเศร้านะเอาดี เอาอะไรอีกเจ๊เนี่ย เอาอะไรอีกแม่กินนี้ช่วยกินนี้ก่อน
กินด้วย อันเดียวกันปะ
เอออร่อย
อ๋อสองอันเหรอ
สองอันโอเคนะ
เจ๊
เหลือ100นะคะ ฉันจะกินให้หมดเพราะว่าฉันหิว
ฉันหิว
โกโก้ค่ะ โกโก้หนืด
ไม่หนึ่ง
โกโก้เหนียว
ไม่เหนียว
เราจะซื้ออันนี้ ปอเปี๊ยะทอดนะคะ
ตรงนี้
ก็คือได้ตังค์แล้วนะ
ก็คือหมดแล้วตอนเนี้ยตังค์อะ
ทุกคนคะเราก็ได้มานะคะ ก็จะเป็นชาโกโก้มุกนะคะ แล้วก็เป็นปอเปียะทอด แล้วก็เป็นโดนัทนะคะว่า วันนี้นะคะก็เฟลนั่นเองทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปกินนะคะ ก็วันนี้ก็คง
คือเยอะมาก
จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้เราในการหานมเหนียวต่อก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย
ใครรู้จักร้านนมเหนียวในลำปางเม้นมาได้นะ
ใช่ใครรู้จักร้านนมเหนียวลำปางเม้นมาได้นะคะ บ๊ายบาย